สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ สี่ นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง hashing หรือฟังก์ชัน hash นะคะ โดยจะมีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ หนึ่ง นายจิรพัฒน์เพชรวิจิตร สอง นางสาวจิรพัฒน์บุญสายัง สาม นายชาคิดวิพาทพงศ์ สี่ นางสาว BENYA KHAMSEEDAENG ห้า นางสาวปิยพรช่วยบุญ หก นายยศกรแก้วกุย เจ็ด นายรัฐพลศรีหวงศ์ ฟังก์ชัน hash นะคะ คือวิธีการที่ทำให้ข้อมูลย่อลง แต่มีลักษณะจำเพาะของข้อมูลนั้น โดยอาจจะกระทำโดยการแบ่งข้อมูลออกเป็นส่วนๆ ผ่านวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะคะ แล้วนำกลับมารวมกัน เรียกว่าค่า hash ค่ะ คุณสมบัติของฟังก์ชัน hash นะคะ หนึ่ง ข้อมูลแต่ละตัวเมื่อผ่านฟังก์ชัน hash แล้ว จะต้องมีค่าไม่เท่ากัน จะมีลักษณะจำเพาะแต่ละข้อมูล สอง หาค่า hash จากข้อมูล ควรทำได้ง่ายและรวดเร็วค่ะ สาม เมื่อข้อมูลฟังก์ชัน hash แล้วไม่ควรทำย้อนกลับได้ สี่ กระบวนการ hash ควรมีการกระจายตัวสูง ข้อมูลใดๆที่ผ่านฟังก์ชัน hash ควรมีขนาดเท่ากันแต่ไม่เหมือนกัน ทำไมต้องฟังก์ชัน hash นะคะ หนึ่ง เพื่อใช้ตรวจสอบข้อมูลว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ สอง เพื่อใช้เก็บข้อมูลสำหรับเปรียบเทียบ โดยการเปรียบเทียบข้อมูลจะทำได้รวดเร็วขึ้น สาม จะทำให้เป็นภาษาที่มนุษย์อ่านไม่เข้าใจ สี่ หากข้อมูลที่จะที่จะใช้เปรียบเทียบมีขนาดใหญ่มาก จะช่วยย่อข้อมูลให้เล็กลงได้ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการของฟังก์ชัน hash ด้วย ชนิดของฟังก์ชัน hash นะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด ชนิด จะมี เอ็ม ดี สอง เอ็ม ดี สี่ เอ็ม ดี ห้า เอ็ม ดี หก เอช เอช เอ ศูนย์ เอช เอช เอ หนึ่ง เอช เอช เอ สอง ฟังก์ชัน hash นะคะ ฟังก์ชัน hash คือฟังก์ชันที่ทำการ map ข้อมูล จากที่มีขนาดใดๆ ไปเป็นข้อมูลขนาดเดียว โดยเราจะทำการใส่ input เข้าไปใน hash ฟังก์ชันของเรา เพื่อให้ได้สิ่งที่เรียกว่า hash หรือว่าข้อมูลที่ถูกย่อยนะคะ ยกตัวอย่างจากรูปค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราใส่คำว่า fox เข้าไปนะคะ fox ก็จะมีขนาด สาม อักขระ เข้าไปใน hash ออกมามีขนาด แปดคูณห้า แปดคูณห้าเท่ากับ สี่สิบ อักขระ สอง เราใส่คำว่า the red fox run across the ice เข้าไปนะคะ ขนาดคือ สาม อักขระ เข้าไปใน hash จะออกมามีขนาด แปดคูณห้าเท่ากับ สี่สิบ อักขระ เหมือนตัวอย่างแรกเลยนะคะ สาม เราใส่คำว่า the red the red fox walk across the ice นะคะ ขนาดก็มี สาม อักขระเหมือนกัน เข้าไปใน hash เหมือนกันนะคะ ก็จะมีขนาด แปดคูณห้าเท่ากับ สี่สิบ อักขระ ก็อย่างที่กล่าวไปนะคะ ตัว hash นั้นจะมีขนาดเดียวกันออกมาเสมอนะคะ ซึ่งขนาดตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคำว่า hash function ที่เราใช้นั่นเป็น hash function อะไร จุดสังเกตนะคะ จุดสังเกตหนึ่งก็คือ ในรูปนั้นคำว่า run และ walk ถูกขีดเส้นใต้ไว้ในข้อความที่ สอง และที่ สาม นะคะ ตามลำดับ เพราะสิ่งที่เขาต้องการจะให้ชี้ให้เห็นก็คือ แม้ message หรือข้อความที่เราใส่เข้าไปใน hash function นะคะ โดยรวมจะมีข้อความเหมือนเดิมอยู่ แต่เพียงเราเปลี่ยนค่าของ message นั้นเล็กน้อย ก็จะทำให้ hash ที่ออกมามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ดู hash head จากข้อความที่ สอง และที่ สาม ประมาณนี้นะคะ ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ